สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้นะครับจะพาไปดูเรื่องราวของเบน ชิลเวลล์ยอดแบ็กซ้ายที่เข้ามาเติมเต็มให้กับเชลซี จากผลงาน สิบ เกมกับที่เบน ชิลเวลล์คนนี้เนี่ยลงสนามในทุกรายการให้กับเชลซีทำไปแล้วสามแอสซิสต์กับอีกสองประตูนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญนำให้สิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมนี้ยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เนี่ยทำไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูจากการลงเล่นเพียงแค่ แปด เกมเท่านั้นในเกมลีกนะครับค่าตัวที่ยอมจ่ายไปเนี่ย สี่สิบห้า บวกกับ add-on อีก ห้า รวมเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์ในสัญญา ห้า ปีผมถามแฟนเชลซีก่อนนะครับว่ารู้สึกว่าดีลดีลนี้คุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะดูว่าแพงนะครับ ห้าสิบ ล้านปอนด์รวม add-on สำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่อย่าลืมนะครับว่าเบน ชิลเวลล์คนนี้ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายติดอันดับท็อป สิบ ของโลกซึ่งเชลซีเนี่ยมีปัญหาในตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็มีปัญหาอย่างมากครับมาร์กอส อารอนโซ เอเมอร์สัน ปาเมรีไม่สามารถตอบโจทย์ได้และต้องบอกว่าไม่ work เลยทีเดียวนะครับตำแหน่งแบ็กซ้ายของเชลซีรั่วมากๆครับแต่ปัญหาคือการที่อยากได้ตัวของเบน ชิลเวลล์คนนี้นั้นเลสเตอร์ซิตี้ตั้งค่าตัวค่าหัวที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวแล้วก็มีการเจรจาพูดคุยกันไปไปมาๆครับเลสเตอร์ลดเหลือให้ หกสิบห้า ล้านปอนด์แต่ดูแล้วมันก็แพงอยู่ดีครับณตอนนั้นครับเชลซีเนี่ยก็ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นนิโคลัส ตากิฟิโกเซชิโอ เลกิรอน โรบินโกเซนแต่สุดท้ายครับด้วยวาทศิลป์การเกลี้ยกล่อมของเจมารีนาครับมารีนากรานอฟกายาครับผู้บริหารคนสวยของเชลซีไปเจรจาแล้วก็ไปต่อรองมาที่ สี่สิบห้า บวกกับ add-on อีก ห้า ดึงตัวเบน ชิลเวลล์ด้วยสัญญา ห้า ปีเข้าสู่รั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์มาเป็นที่เรียบร้อยก็คิดว่าคุ้มไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับการได้แบ็กซ้ายคนนี้เข้ามาเติมเต็มกับปัญหาที่เป็นมาอย่างยาวนานเพราะต้องยอมรับเลยนะครับว่าตั้งแต่เชลซีเนี่ยหมดยุคของแอชลีย์โคไปเนี่ยยังไม่มีใครมาแทนที่เขาคนนี้ได้แต่เบน ชิลเวลล์คนนี้เหมือนกับว่าคุณได้เห็นร่างของแอชลีย์โคลางๆมาแล้วเหมือนกันอาจจะยังเทียบไม่ได้แต่ผมว่าก็มีความคล้ายคลึงกันพอสมควรนะครับแต่พอชิลเวลล์ครับพอดึงเข้ามาในตอนแรกเนี่ยแฟนเชลซีก็หวั่นๆเหมือนกันครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาตั้งแต่อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ก็มีทีมแพทย์มีกูรูต่างๆนะครับบอกว่าเฮ้ยชิเวลคนนี้ถ้ากลับมาแล้วจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะก็ถือว่าเขาคนนี้ครับเป็นแบ็กซ้ายจอมลุยขึ้นไปสุดเส้นแล้วก็มีการครอสบอลได้อย่างสวยงามอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่การเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับแต่พอชิเวลครับได้มีโอกาสเดบิวต์ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับเชลซีมีโอกาสลงเกมในตัวสำรองบ้างเขาทำผลงานได้อย่างดีครับเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือตำแหน่งที่เชลซีนั้นตามหามาอย่างนานแสนนานและพอเชลซีลงตัวทุกอย่างครับผู้รักษาประตู เป็นเอดูอาร์เมนดี้แบ็คขวาลงตัวไปที่ลีสเจมเซนเตอร์ฮาฟได้คู่หูดูโอที่ลงตัวมากๆอย่างคูซูมากับเดียโกซิลวารวมไปถึงได้เบนชิเวลคนนี้มาทำให้ห้าแผงหลังห้าเกมรับของเชลซีนั้นดุดันแข็งแกร่งทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงชิเวลครับเขาทำให้แบ็กซ้ายแข็งแกร่งและมั่นคงมากยิ่งขึ้นเกมรุกที่ทำได้ดีก็ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการครอสบอลที่แม่นและเกมรับก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าการมาของชิเวลคนนี้ช่วยยกระดับเกมรับของทีมได้มากน้อยขนาดไหนรวมถึงเขายังมีสถิติโอกาสการยิงประตูสูงเป็นอันดับห้าของทีมเลยนะครับทั้งที่เป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายซะด้วยซ้ำโดยเขาคนนี้ครับมีอันดับในการที่ติดชาร์ตมาเนี่ยต่อจากทางด้านของแทมมี่ อับราฮัม เมสัน เมาท์ ติโม แฟเนอร์ และก็ฮาคิม ซีเยกนะครับ โดยชิเวลเนี่ยมีการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ครั้งเลยทีเดียวต่อเกมที่ด้านของชิเวลนั้นมีโอกาสขึ้นไปยิงประตู นี่ตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือว่ากองหน้าก็ไม่รู้นะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นตำแหน่งกองกลาง มีโอกาสยิงมากกว่า แต่แบ็กซ้ายเชลซีเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสยิงเยอะอยู่แล้วครับ ว่ามาร์กอส อลอนโซก็สามารถทำประตูได้อย่างบ่อยครั้ง อาจจะเป็นเรื่องราวของแท็กติกของแฟรงค์แลมพาร์ดก็เป็นไปได้ครับ การได้ชิลมาทำให้เกมรับก็ทำได้ เกมรุกก็ทำได้ดีเรียกว่าเติมเต็มเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครับชิเวลคนนี้เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีตั้งแต่ในเกมทีมชาติมาแล้วครับ เขาคนนี้เนี่ยเคยทำแฮตทริกแอสซิสต์ให้กับทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันรอบคัดเลือกของยูโรในการเจอกับมอนเตเนโกรที่อังกฤษเนี่ยชนะไปเจ็ดประตูต่อศูนย์เกมนั้นครับเบนชิเวลเนี่ยทำแฮตทริกแอสซิสต์เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นกองหลังคนแรกในรอบสิบปีที่ทำแฮตทริกแอสซิสต์ได้ให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมเดียวนับตั้งแต่เกรนจอห์นสันเคยทำได้เมื่อปี สองพันเก้า ในการเจอกับอันดอร่านั่นเองครับเรียกว่าการเป็นตัวจริงให้กับเชลซีผลงานก็ดีเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษผลงานก็ดีเช่นเดียวกันและวันนี้ครับผมจะพาดูเรื่องราวในชีวิตของเบนจามินเจมส์ชิเวลหรือที่เราคุ้นหูกันว่าเบนชิเวลนั่นเองนะครับผมเบนชิเวลครับปัจจุบันเนี่ยกำลังจะยี่สิบสี่ปีครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้โดยต้องบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ชอบกีฬารักบี้เป็นอย่างมากเพราะคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นชาวนิวซีแลนด์และก็เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับแล้วก็สามปีต่อมาเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดเบนชิเวลคนนี้ลืมตาดูโลกขึ้นมาครับเบนชิเวลครับเกิดที่มิลตันคีนส์นะครับโดยเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบเตะฟุตบอลเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าที่บ้านของเขาเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่จะชอบกีฬารักบี้ก็ตามแต่เมื่อลูกรักในกีฬาฟุตบอลแบบนี้คนที่อังกฤษชอบเล่นกีฬาฟุตบอลลูกก็เลยซึมซับในกีฬาฟุตบอลนี้กันตามเพื่อนๆไปนั่นเองนะครับผมโดยจุดเริ่มต้นในการเล่นฟุตบอลของเบนชิเวลครับมันเกิดขึ้นที่สวนหลังบ้านที่เขานั้นเตะเล่นกับคุณพ่อนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยคุณพ่อก็รอดูนะครับว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ลูกชายของเขาเนี่ยชอบกีฬาอะไรกันแน่จะชอบกีฬา รักบี้เหมือนเขาหรือเปล่า แต่สุดท้ายครับพอได้เตะเล่นกับลูกแล้วลูกเนี่ยให้ความหลงใหลในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากและเขาเห็นความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจของเบนชิเวลคนนี้จึงพาไปที่ Woburn Lions Academy ครับซึ่งเป็นทีมเล็กๆท้องถิ่นของในเมืองมิลตันคีนส์ซึ่งชิเวลเนี่ยก็ได้มีโอกาสฝึกปรือฝีเท้าและเขาเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นในการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากและก็คะยั้นคะยอคุณพ่อว่าพ่อครับผมอยากเตะบอลผมอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลและแล้วครับก็มีหนึ่งเกมเกมหนึ่งเป็นเกมระดับเด็กๆเลยครับทางด้านของชิเวลครับเล่นให้กับ Woburn Lions ทีม Academy ของเขาและพวกเขาครับสามารถเอาชนะไปได้ สิบหก ประตูต่อศูนย์เรียกว่าเกมนั้นเชียร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเชียร์เนี่ยก็ได้บอกถึงความรู้สึกนั้นนะครับว่าโอ้โหในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการแข่งขันในเกมแรกของพวกเราและการแข่งขันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่ากดดันอย่างมากและพอผลการแข่งขันออกมาแบบนี้มันเป็นอะไรที่ผมมีความสุขมากๆในวัยเด็กในตอนนั้นและจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของชีเวลครับในเกมเกมนั้นแน่นอนเลยครับว่าก็มีแมวมองเข้ามาดูแล้วก็ทาบทามชีเวลไปครับทางด้านของเบนชีเวลครับได้ย้ายไปที่เยาวชนของ Bletchley Youth Academy ซึ่งที่นี่เนี่ยคือก้าวที่ใหญ่ขึ้นของชีเวลเพราะ Academy แห่งนี้เป็น Academy ที่มีชื่อเสียงเพราะ Academy นี้เนี่ยได้ผลิตและก็ส่งออกนักเตะไปสู่ทีมดังในพรีเมียร์ลีกเยอะแยะมากมายนะครับเชลซีเวสต์แฮมวัตฟอร์ดและก็คริสตัลพาเลซซึ่งเขาเนี่ยได้กลายเป็นนักเตะที่น่าจับตามองของ Academy แห่งนี้จนสุดท้ายครับได้ก้าวขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเป็นก้าวสำคัญครับได้ย้ายไปอยู่กับ Rushden and Diamond ซึ่งคราวนี้ต้องเดินทางห่างไกลจากบ้านครับไกลอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรซึ่งณที่แห่งนี้ทำให้ชิเวลครับมีการ up skill แล้วก็เพิ่มเลเวลทางทักษะฟุตบอลสูงขึ้นแบบเป็นระดับแล้วก็ค่อยๆก้าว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 ขึ้นไปเรื่อยๆจนฝีเท้าของเขานั้นไปเตะตามแมวมองของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งนี่เปรียบเสมือนความฝันที่ยิ่งใหญ่ของชิเวลเลยทีเดียวครับซึ่งทางเลสเตอร์เนี่ยได้มีการคุยสัญญาในการขอดึงชิเวลไปร่วมทีมแต่ก็มีการคุยค่าตัวที่ถือว่าสูงแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเท่าไหร่สำหรับเด็กสิบสองขวบในวัยนั้นแต่สุดท้ายครับดีลนี้เนี่ยก็จบลงด้วยดีครับทางทีมเนี่ยก็ได้ปล่อยให้กับชิเวลย้ายไปสู่เลสเตอร์ซิตี้แต่นี่คือการตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตที่ไกลบ้านมากๆไกลถึง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียวครับการเดินทางจากมิลตันคีนส์เนี่ยไปที่เลสเตอร์ถือว่าเป็นการเดินทางที่ไกลพอสมควรเพราะว่าเด็กนั้นต้องเรียนหนังสือและก็ต้องซ้อมฟุตบอลด้วยแต่เมื่อคุณพ่อเห็นว่าลูกนั้นรักทางนี้และก็อยากจะได้ดีทางนี้คุณพ่อก็หนุนหลังเต็มที่สุดท้ายครับชิเวลก้าวเข้าสู่อะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งในระหว่างทางนั้นเองนะครับชีวิตของเขาเนี่ยกำลังเดินหน้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับเลสเตอร์ซิตี้แต่ชิเวลเนี่ยก็มีอีกหนึ่งกีฬาที่เขาทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันควบคู่กันไปและเขาก็เล่นควบคู่กันไปครับนั่นคือกีฬาคริกเก็ตซึ่งในตอนนั้นเนี่ยฝีมือของชิเวลถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับขณะที่ อี ซี บี England ในชุด ยู สิบห้า เนี่ยจะมอบสัญญาอาชีพให้กับเขา โดยตอนนั้นครับชิเวลเนี่ยลังเลมากๆแล้วก็มีการคุยกับครอบครัวว่าจะเดินทางไหนดีระหว่างคริกเก็ตกับฟุตบอลแต่สุดท้ายครับเขาก็เลือกกีฬาฟุตบอลเลือกที่จะทำตามความฝันเพราะฟุตบอลคือสิ่งที่เขารักมาตั้งแต่วัยเด็กซึ่งสุดท้ายแล้วก็ถือว่าเขาเลือกถูกอย่างมากครับในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ก็ชิเวลได้ถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีมและก็พาทีม ยู สิบแปด ของเทรเวอร์พีคกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ในชุด ยู สิบแปด นั้นไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศในศึก เอฟ เอ ยูธคัพในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และชิเวลในตอนนั้นครับคว้าตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอะคาเดมี่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ไปครองแต่ว่าพอมาถึงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นั้นนะครับได้มีสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เกิดขึ้นคือเลสเตอร์ซิตี้ของชิเวลนั้นสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นประวัติศาสตร์ได้ถึงแม้ว่าชิเวลครับจะไม่ได้รับโอกาสการลงแม้แต่เกมเดียวเลยในฤดูกาลนั้นแต่อย่างน้อยๆนะครับเขาก็ได้มีโอกาสสัมผัสและก็จุมพิตลงไปในถ้วยพรีเมียร์ลีกในใบนั้นซึ่งถือว่าเป็นถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์ใบหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับผมและจากในฤดูกาลนั้นครับความยิ่งใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ทางสโมสรเนี่ยตัดสินใจปล่อยเบนชิเวลไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แต่ก็เป็นการปล่อยเป็นระยะสั้นๆครับลงเพียงแปดเกมเท่านั้นก่อนที่เลสเตอร์เนี่ยจะดึงตัวเบนชิเวลคนนี้กลับมาแทนที่ของคริสเตียนฟูชและเขาก็ไม่ทำให้เพื่อนๆไม่ทำให้แฟนๆและก็โค้ชผิดหวังครับเขาทำการฝึกซ้อมได้อย่างดีมากๆจนได้รับโอกาสการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เกมแรกในเกม เอฟ เอ Cup ครับในเกมที่เลสเตอร์นั้นเจอกับฮัลล์ซิตี้ต่อด้วยการได้รับโอกาสลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกในการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในมกราคมในปีนั้นนั่นเองนะครับผมต่อมาครับชิเวลเนี่ยได้ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่อย่างถาวร สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ก็ชิเวลได้รับโอกาสการลงเล่นให้กับเลสเตอร์ถึง สามสิบสอง เกมในทุกรายการและก็ลงในเกมลีกถึง ยี่สิบสี่ เกมเลยทีเดียวนะครับและก็หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกครับในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับทางด้านของชิเวลคนนี้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษของเกเรต เซาเกตและก็ได้ประเดิมสนามนัดแรกแทนที่ของแดนนี่โรสและก็เป็นการลงเล่นที่ King Power Stadium ที่รังเหย้าของบ้านตัวเองในการเจอกับสวิตเซอร์แลนด์อีกต่างหากนะครับต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับการที่เชลซีเนี่ยได้ตัวเบนชิเวลคนนี้เข้ามาร่วมทีมเขาคนนี้ได้ทำให้เชลซีมีมิติเกมรับและก็เกมรุกที่หลากหลายมากๆเกมรับทำได้ดีเกมรุกทำได้ยอดและที่สำคัญครับเขาขึ้นไปยิงประตูได้อย่างดีร่วมประสานงานกับตีโมแวนเนอร์เอยคริสเตียนปูลิซิชฮาคิมซีเยกทั้งแนวรุกและก็แนวรับเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับเป็นตัวจริงทั้งเชลซีแล้วก็ทีมชาติอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าฟูลแบ็กสองฝั่งของเชลซีทั้งลิสเจมส์แล้วก็ชิเวลนั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆในฤดูกาลนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับเบนชิเวลคนนี้คุ้มไหมที่จ่ายไป ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันและคิดว่าชิเวลคนนี้จะสามารถพาเชลซีคว้าได้สักถ้วยไหมในฤดูกาลนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเบนชิเวลยอดแบ็กซ้ายที่เข้ามาเติมเต็มความสมดุลให้กับเชลซี เรื่องเด็ดเจ็ดยับวันนี้ลาไปก่อน Hattrick Hero สวัสดีครับ